สวัสดีทุกคนวันนี้นางน้อยสิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้นี่ เฮ็ดแกงหน่อไม้กินข้าวเพลหน่อไม้เป็นแหนงหน่อไม้ ไปหาเอาแหนงมาบ่มีดอกนอยามนี้มันหายากนี่นางน้อยก็ตำข้าวเบื่อ กับยานางไว้แล้วล่ะเอากลับมา กองเอาบ่เอาใบมันมันแบบอันนี้ เอาแต่น้ำมันนี่น้ำยานางเขียวๆนะ เอาลงอีกก็บีสูงเกิน
บ่พอดีแล้ว
บีบให้มันสูงไป
อืม
ข้าวเบื่อนี่ก็เอาเลยบ่หรือว่าถิ่ม
เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้ ต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนได้ เช็ด ไปขาใส่หม้อ มันไม่สุก นี่มีอีกอย่างอะไร ย้อนกล่องก็ยังมีการติดเกิดมากเกิดขึ้นนี่ เอาใส่เลยบ่ ใส่ข้าวเบื่อให้มันขุ่น เดี๋ยวก็สิเอาลงให้คอยเลือกกระบอก ตามันฟดเลยจังเอา
บักอื้อลง
เอาลงเลยสมอ
บักอื้อเอาแต่บักอื้อลงอื้อเนาะ
อะไรแบบอื้อ เพราะว่าบักอื้อมันอยากซุกมันแข็งเอาอื้อลงก่อนนี่ก็มีบักบวบ แล้วก็เฮ็ดหูนูยังหัวเพชรนี่แหละ ตามันฟดก่อนแล้วสิมา จังมาปรุง ตายนะมันฟดก่อนเขาจังปรุง
ปวดแห้งอันน้อย
อืม
ไป
มาตำบักพริกทาให้มันหมอฟด ใส่เกลือน้อยนึง มีเกียมไว้อีกอย่างเขาใส่ร้อย
อืม
ใส่เป็นหน่อสำนี้เนาะ ขาดบ่ได้น้ำตาล มากินหวานใส่ปลาดีบ่เลย
พูน้อยนึง
สำนี้เนาะ
พอแหละมันจะเป็นบ้านหน่อไม้
หวานหน่อไม้ <laughs> น้ำหมอปวดก็เอาใส่ ไปสิเหมาะอีกแล้วค่ะ
อืมได้แล้ว
จูดลืมคอยว่า
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
เป็นเอาเอาอยู่ แต่ว่าเอาแบบได้ยินเสียงฝ่าหอ อันนี้อันนี้
ฝนสิตก
เสียงฝ่าหอ มันบ่น่าจะตกอยู่แถวเฮาดอกมันน่าจะตกอยู่แถวปากซองพุ่นแหละ แหลงทางแถวนี้ เออ ไก่คงไก่คันกันมา อยากแหลกค่ะ ได้แหละ แหลกไร ไปขวดเสียงหมอ เสียงหมอฟดตกตกตก เออฟดอยู่คิดว่าจะบ่ฟด เออเขาเบื่อติดหมอละ ใส่กระดูกหมูนำมันจังนัว ต้องใส่ตอนหมอฟดได้มันจังบ่เหม็นข้าว กระดูกขาว ซึ่งว่าไข่มันแบบอ่อนๆอ่อนจุ้ไข่
นี่เป็นเครื่องปรุง
ใส่เห็ดลงก่อน บักบวบกับอันนี้บ่ฟ้าวใส่ กับผักไข่แยงใส่ตอนสุดท้ายหมู ตอนเฮาสิปรุง เฮาจังใส่มา ก็ยังยุ่งกันอยู่ เห็ดขาว กับเห็ดเฟืองแล้วก็เห็ดหูหนู ใส่ได้หลายเห็ดดอกไผมีหลายเห็ดกว่านี้ก็มาใส่หรอ เขาเพียงแต่เป็นเห็ดเบื่อ ใส่ได้ บักอื้อเห็ดอีหยังนี่แหละตามที่เฮามีเฮาก็ใส่ลงไป พริกล้อก็สิเอาพริกดิบเหรอแต่เฮาเอาพริกสุกเพราะเฮามีพริกดิบ ใส่ตามที่เฮามีอันแหละ อุ้ยเต็มหม้อเลยเอาเห็ดอีหยังใส่ลงอีก เห็นบอกแบบว่าเฮาตำยานางมันหลายๆมันก็สิเป็นสีเขียวๆ ใส่ปลาแรกบ่ได้ ปรุงรส บกองอีกได้นี่
เอามีนี่นี่ก็ซ้อน
เออ เอากระสอนมา
ระวังมีควายตู่ลง
เอียงข่อยตุนอน
แม่น
ก็ว่าข่อยตุ
เขาเอิ้นควายตู่
พอเขาใส่เกลือแล้วใส่น้อยนึง
อืมนั่นแหละ
ฝากระหองเลอะอยู่ ตกขากๆกว่าจักตอนแรก
เออเอาให้แล้ว
ตอนใหญ่ๆเลยบ่ พ่อ นึกว่าให้ข่อยใส่ตอนปลาแดกจะว่าโอ้ข่อยว่าใส่ตอนปลาแดกใหญ่ๆเด้อซั่นว่ะ
มันสิเข้ม
ปลามันฟดอีกบาทหนึงแล้วก็ใส่ ยาหน้ากับอันนั้นมักบวบกันแล้วมีแต่ว่าปรุงเลยก็กิน เนาะ เฮ็ดมันสุกแล้วก็
ขั้นตอนสุดท้าย
เออเอา บักบวบใส่ลงไปแล้วก็ผักขะแยงใส่ลงไปแล้วใส่หลายๆมันจังหอม
น้ำตำเจียว ตาม
หอม
หน่อไม้เขาก็ทุบเอามันเป็นแหนงดอก อุ้ยหอมขนาดเลยหอมผักขะแยง หอมเตะดังเลยเห็นบ่ บักอื้อมันก็ไปเปื่อยพอเขาใส่สุดทำอีทเลยมันจะเปื่อยหาใส่น้ำล้างมันจะบ่เปื่อยไปไปตำแจ่วปลาแดก จับกินแซ่บๆบักพริกเขากับมุกไว้แล้ว บ่เอาบักพริกดิบมันสิเหม็นบักพริก กับบักบัว มุกผักบัว บ่ใส่บ่เขาอยากใส่
อาชีพตำเจียวเจียวป่า
พอแหละ ทำเลยค่ะ เอาคือว่าตอนมุกมีสองหัวคือเห็นหัวเดียว
ทับใจผู้ซอง
หัวหัว
ในหมอ
แววออกมาเบิด
ในหมอบ่
ไม่ไฟ
บอก
เอาออกมาหัวเดียวมุกสองหัวเอ้ย
คิดว่ามีหัวเดียว
ขาดบ่ได้ได้แกงหน่อไม้ต้องมีแจ่วปลาแดก จึ๊กจึ๊ก ใส่ปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่ง อย่ามันได้ตัวนอน
อืม
บวงเดียวก็พอแล้ว เว้ย เสียงขวดโขกเคสแขว ก็เอาน้ำอันนี้ น้ำแกงหน่อไม้นี่แหละใส่ ก็ให้แบบปลาแดกมันข้าว จะคืนจองซะ โอ้ยอยากกินข้าวแห้งแล้วทำไมเราพูดอีกอย่างนะซุปหรือไม่ไหม
สีมสีมมันสีมดิ
เออมันสีเลย
ปรุงกับปรุง
มันมีจุจีนี่ใส่จุจีนี่ค่ะ ใช่ไหมมันบ่มีแบบเข้าไปตลาดแล้วบ่เห็นอะนะ อืม แซ่บละ ถ้ามีขนาดนั้นหน่อยฉันมาแกงใส่จุจีเมือง ไปไปกันเลยโอ้ยใช่ บ่มีแดดแต่ว่าเอา
ไก่ เอาฟุ้น
คันมีแดดแห้งหอนคักหอนไปจะสั่ง
เอาฟุ้นนี่
เออมันเอาฝน หอมผักกระแยงหุยหุย
น้องเฮ็ดเองสุด
เฮ็ดเองสุดฝีมือ
อืม
หากันอยู่ แซ่บคัก มา มาเด้อทุกคนกินแกงหน่อไม้น้ำหน่อย กินข้าวยามเพศโอ้ยบวง คอยอันนี้จักแปะหรือว่าอันนี้บวงกินเงาะ อุ้ยบักพริก เจ้าเพชรเอียงฟูฝ่าฟูฝ่าเนี่ย
บ่ บ่ทันได้กินเผ็ดเด้อ
เออ อืม มันหอนอยู่
ผัก
พัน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 อืม
จำเจอประเดี๋ยวมั้ง
อันนี้มาใส่
อืม นี่มีพันไป
อืมเขาบ่เคยกิน เพิ่นพัดเขาบ่เคยกินแบบนะ
มันเนาะ
เคยกินแต่กับผักกระเฉด ผักแวนนะแต่มันบ่มียามมันเหรอ ยามฝนบ่มันยังมี หาบ่มีดอกยามเนี่ยมันแดงเนี่ย กระดูกหมู สิกินไหวกับหอด ทั้งหอนทั้งอันนี้ทั้งหอนทั้งอากาศโอ้ย
แซ่บเผ็ดดีเนาะ
อืม
เขา
ตีมดมันได้เป็นยังไง
อยากกินก็หมดเขาหัน
ตีหมดหลาย
มดมันขืนเขา ไก่มันกับมาหองกันเนี่ย ลองกินมันจะ จะว่าพันหน่อใหม่
อืม
ตักใส่ โอ้มันยังหอมอยู่
มีน้ำลายไหล
แต่ของอยากกินเขาเลย
มากินน้ำกันเลย
เพื่อคอยได้กินมันก็เย็นขอยก็บ่ได้ทรมานกิน
อีตอนนั้นหอมนั่นมันแสบ แต่มันลวกปากลวกคอนั่นนะ
รวมมันตั้งบดไตเพื่อมันหอนจริง
กินหอนมันแซ่บ
เคี้ยวมันยังเพื่อ
เอามาให้มาสายนะ
ไกลไกลกันนี่
ไกลถึงเพื่อ ไม่ถึกอยู่
มีหม้ออะไรไกลลูกมีหม้อ ขึ้นไปใครทั้งเดือดบ่เฮ้ย
อืมมันมาขึ้นไปไกล
ไปสิขาวไปใครทั้งเพื่อ แม่ละบาทก็พอเท่า
อืมแต่มันหอมอะไรใครหน่อยอยู่
บัวกับแกงหน่อไม้ห่อนอยู่ แซ่บ
กินไว้อิ่มไว้
มันทางอ่าวอยู่เนาะ
หนาวฝน
อ้าวผมไม่รวมด้วย
ฟ้าห้องอยู่
มันกินเกลือแบบ
แป๊บนึง
ก็ประมาณนี้เนาะ น้องหน่อยแกงเองแล้วก็มากินในเบิงแสบอยู่เลยถือว่าสุดยอดที่ว่าเฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ดหลายเทื่อเลยเคยเฮ็ดหลายเทื่อเลยแกงหน่อไม้ถือว่าแสบคืออยากก็เลยมาเฮ็ดกินมันก็มีแจ่วปลาแดกไง เอาใส่น้ำมันน้อยหนึ่งแล้วมาใส่นี่ก็ถือว่าแสบสุดยอดเลยแหละกับประมาณสนิทเนาะน้องหน่อยค่ะทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้แล้วก็กินให้เบิ่งบ๊ายบาย